สบายดีจ้า ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดีตอนเช้า มื้อนี้แม่น้อยเพิ่นเข้าครัวเด้อจ้า แบ่งข้าวสิเฮ็ดป่นกบ
สบายดีพี่น้อง
กิน
เฮ็ดของกินแต่เช้าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หาก็มาแต่อั่นเฮ็ดพาข้าวทิพย์เนาะ
วัด เออลงวัดเฮ็ดแม่เฒ่าเฮ็ดผ้าเข้าให้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้อันให้พ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดผ้าเข้าติดให้เพิ่นอากะมามันเฮาบ่ได้ถ่ายคลิป ไปแต่ดึกๆ
แม่น ฝนตอนจะไปหาฝนรินบ่แม่
โอ้ท้องเอ้ยเราสักกระดักกระเดืออยู่ในหั่นบ่ พอมาปรุงหม้อนี่ก่อนนี่ พี่ซักกันนะชั่วโมงหนึ่งเลย
<laughs> ยืนเหลาอะ
เอ้ยเราแห้งเรากระดักกระเดือเลยชั่วโมงหนึ่งก็ยังบ่แล้วนะ ปงปงลงข้างสามร้อยขึ้น
พอแล้วบ่เอาเลมปานใดก็ได้เนาะ
เออ
พอเสียบได้แล้วก็แล้ว
พอเสียบได้แล้วแล้วมึงเสียบยังบ่ยืนเบิ่งอยู่ ห้วย
นี่ก็แม่น ผักเด้อจ้าสิลวกอันนี้ลวกกินหมากเสเวอร์แล้วก็ หมากเขือนี่ แล้วก็มีหยังแหน่นี่ทองนี่
บวบ
หมากบวบนี่สิลวกนึ่งนี่แหละ นี่ มีหยังแหน่น้องทอง
มีหัวสิงไคมะขามมะเพ็ด
น้องทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
เอ้ย
สิป่นกบกินจ้าวันนี้
ให้น้อย เบิ่ง ปุ่นครบคืออยากตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็อยากมื้อนี้ก็เฮ็ดให้ได้นี่
บ่ ในหม้อนี่แม่น้อยเพิ่นก็ใส่มะขามแล้วก็หัวสิงไคสิใส่เกลือแป้งนัวลงไปนะจ้า
สิป่นกบใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อ
เรียบผดเรียบร้อยแล้วก็เอากบลงเลยจ้า บัดนี้บ่ต้องคนเด้อพี่น้องย้านมันคาวปะให้มันผดจนสุกพู้นแหละ
ฮะ
<laughs> เพิ่นก็มาอีกแล้ว อ้ามื้อนี้
มื้อนี้คืองามแท้มื้อนี้ฮะ
งามแท้
เอาก่อนงามนอนแม่น้อยแฟมิลี่และเหตุให้
ทาอะไรครีมนั่น
ค่ะ
เล็กหน้าใสเลย
อืม
ใส่ขึ้นอยู่บ่
ใช่เนาะ
ถือบ่เลข
เออเกลี้ยงเลย ฮะ
จะถือบ่เลข
บ่เอาโกข่อยจุกเลขข่อยจะอยาก
อีแม่หาจนอยากสลบ
สลบ ข่อยก็อยากสลบ
จงมาแต่ใส่บาตรเพิ่น
ไปเฮ็ดพระเข้าให้อีพ่อเฒ่าอี
แล้วเรียบร้อยแล้ว
มวยก็อยู่กันแล้วแล้ว
อยู่เพื่อนใด
เพื่อนนี่แม่อะไร
เฮาบ่ได้เว ตัวยังสิไปอีกบ่นี่
บ่แล้ว
ตัวมันมานี่เฮา
มีแต่สิหาเฮ็ดเวียกมันบ่ได้มาแล้วมันอยู่พุ่นแล้วมันก็
แล้วก็น้องทองบ่นะ
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดโตเฮ็ดหากินเพิ่น
เฮ็ดกับข้าวเฮ็ด
เฮ็ดกับข้าวกิน
ป่นกบ
ป่นกบ
กินแล้วข้าวนั่น
กินเรียบร้อยแล้วได้เจน
<laughs> งามในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
งามคือเก่าคนคือเก่า
<laughs>
เมื่อยแฮง
อืม
ป่นกบป่นเขียดกินก่อนแม่
ทางแม่น้อยก็กำลังป่นกบพี่น้อง
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
เป็นอยากกินสามรอบมาปับๆแล้วติ้งกับสิโตให้ไทยเย็นบ่
<laughs>
ตัวผักตัวสิลวกกินอยู่บ่เฮ้ย
เออสิหนึ่งสิลวก
แม่นสิลวกได้
หนึ่งลวกกินกับป่นกับแจ่ว
เออไปเห็ดผักขาวเรียบร้อยแล้วอีเมถามว่ามื้อได้สิเฮ็ดผูกแขนให้ป้า
บ่จักแล้วนี่นะเราเช้าคักก่อนแล้ว
ต้องเฮ็ดผูกได้
ให้เราดีคักก่อน
ต้องผูกให้เราเลยเนาะ
เออปลูกแล้วเราเป็นเลยนะ มันบ่ทามันทั่วแน่ดิ
ต้องผูกแม่เฮายังว่าฝากถามมันเด้อมันสิเฮ็ดมื้อใด
โอ้ยเฮ็ดบ่ต้องมาถามข่อยเขาขอเงินอยู่นำเราคุณ เออ ถามก็ถามเพิ่นพุ่น
มื้อนี้แหละว่าจะเพิ่นสิย่างมา
เรียกอยู่เออ ฮะ
เพิ่นสิย่างมา
ไปเออให้เราเว้ากันเองโซยน้องแล้วคันเราบอกมันได้ก็เฮ็ดแหละ
เนาะย่างยัง
ยาก เฮ็ดวันเสาร์อาทิตย์แล้วคันเฮ็ดกันหน่อย อีมวยข่อยบ่ได้มาอีกบัดนี้เออให้มันเกิดมาคราวหนึ่งก็ได้แล้วเดียวเนาะ
เดี๋ยวสิเป็นหยังเฮ็ดให้เรา
อยากลูกกับเขา อย่า
แบ่
แกดูดแม่นี่แต่โอ แต่โอแซ่บ
ร่างกายแล้วค่อย
เออ
ขอโทษพี่น้องเลย
นั่นเจ้ามันมานี่ก็แวะซื้อขยะ
ตัวผสมเลยนี่เฮ้ย
เอากับแต่โอ โอเลี้ยงกับแต่เลี้ยง
บ่
ผสมกัน ขนมนะ
มีว่าต้องผูกให้เรื่อยไปไหนเพิ่นย่านบ่เฮ็ดให้ โอ้ยก็ให้เราเซาใครๆแล้วไม้มาอยู่บ่
ก็ดีแล้ว ไปเนี่ย
เฮ็ดเด้อน้อยกำลังเราเซาค่ะ
เขาแล้วนี่
ของเฮากับวันสินดับนี่แหละ พอสินทำผูกเอาหมดแล้วนี่
มันบ่
สืบชะตาว่าอายุชะตาขาด ชะตาขาด
ตาขาด จักปี จักปีจังว่าจะตาขาด
ตาขาด
มันก็อีหมอก็เลยมาถอกัน
ชะตาขาดแล้ว
แม่นความ มันวิทย์เองได้หมอมันเห็ดอะ นั่นน่ะ
เฮ็ดว่าสินดับนี่เฮา สืบชะตาว่าอายุ
มันไป ตามคนไอ้มวยบางนั้นในรถมันจะหมุน
เนาะ
ไม่รับทึก เนาะ
แม่น
เนาะ ตาขาวเลยแหละ
จนว่าพ่งข้ามทางไปพู้นหลุดแล้วค่ะ
เขาเป็นแนวใดบ่ล่ะ
ขาเขาหัก
ใครจะขาหักซื่อ
มันเสียเงินบักหลายล้าน ขาไปอื่นขา กลัวขาไปเออ
สมาพันธ์
ใช้กูกันเห็นไหม ตาขาด
ๆในเห็ดแก่เนาะ
มันขึ้นมา
ล่างหม้อล่างเรียบร้อยแล้ว
ล่างแล้วนี่เกี่ยวกับความน้ำเนาะ
เพิ่นก็สิหุงข้าวต่อ
เบิ่งที่ปลูกผักแยงลงก่อนเด้อ ยา คนกบตั้งแต่บ้านอยากกินคนกบอยากใส่อยากว่า
กบหลายหลายเด้อน้อยปีนี้
หลายเออ15,000 กีบก็คือของคือได้มากินเลยของมีเงินเนาะ
กินไปอยู่แล้ว บอกหามไปใส่เบ็ดเอาค่ะ
ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่
งามเอามาบ่เฮ้ย
โตมันใส่เบ็ด
เออ
ได้ครบ20 กว่าโต
บ่บักงามมาบ่บักงาม
บอกหามมาจะหน่อยไม่กับเมื่อนี่มันมาซื้อของขาย
เอา
อืมเอาลงเลยแม่มานี่
ผักขะแยงลงพี่น้องเอ้ยสิป่นกบใส่ผักขะแยง
หอม
แซ่บๆยั่วๆโลดเนี่ย มันบ่เป็นตาแซ่บเลย
แต่กินนำกันนี่แล้วเขาก็บักหลายกินแล้วแหละ
เพิ่นขอข่อยว่าแม่มื้อนี้สิไปเล่นเด้อ บ่ปาก ว่าเออมึงไปมึงหามาค่ำมามืดแม่เอ้ย
บ่ได้กินดอกอันนั้น
บ่กิน อยากกินข่อยก็ซื้อกินเองได้ข่อยว่า
กินให้เห็นโลดข่อยบอก ธรรมดานะเฮ้ยเอ้ย
มาพี่น้อง
เท้าเจ้าข่อยเป็นบ่
เออธรรมดาทำซุ่มข่อยนี่แหละ
เอาลงเลยแบบนี้
เอามะเขือกับหมากในลงก่อนมันสุกยากหมักบัวเอาลงทีหลัง
แม่น
นี่ โอเค
แม่น้อยเพิ่นก็สิเริ่มป่นเลยหมักเผ็ดแล้วก็
เกลือนิดนึง ผงนัวนิดนึง
ตำเลยแบบนี้
ตำพริกตำหยังเรียบร้อยเราก็เอากบลงไปเด้อพี่น้อง
กบ
ตำกบบัดนี้มะขามใส่หลายหลายเขาอยากมันคาวมะขามก็ใส่หัวสิงไคก็ใส่แม่น
ส้มๆเนาะ
นี่เราก็คอย
เนี่ย
เน้นเอานิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ให้มันหมุนหลายมันสิบ่แซ่บ เนาะมันเห็นขาโต้ยเห็นหยังมันจังเป็นตาแซ่บ
ปลาโต๊ะนะ
นี่หมากซาเวอร์เฮากับอันนี้ก็ ผดบอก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 ถ่ายให้ผดอีกยังเฮาว่ายัง
เก็บเก็บเก็บกินข้าวเฮ็ดตามมาทำที่เขานะมา
บัดนี้มาทางนี้ต่อสิใส่ยังแม่
ผักกะแยง
โอเคแยง
น้ำมันกับผักกะแยงเขา ต้มใส่ โอเค
โธ่
เหลืออยู่นี่
นี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำแบบนี้เลยบ่แม่เอ้ย
น้ำนั่นนี่ เอาสางนะออก
นี่พี่น้องเอ้ย
มันนี่ โอ้ยเนาะ
ป่นกบแม่น้อย
พี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเลยแซ่บแซ่บป่นกบเนี่ย แม่น้อยมักกินเด้อพี่น้องเด้อป่นกบ
ไม่
บัดนี้ก็
เออมันถึง
สิเอาอันหมักบวบลงเลยเด้อจ้า
มันบ่แพง เอาพอไหวเลย ซีนปลาก็กินหลายก็ไปตั้งตรงซีนก็ได้
นี่
ปลานิ่นก็แพงแต่แหละ
เดี๋ยวนี้โลเท่าใดเลยปลานิลนี่แม่
50
นี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วผักลวกเฮาก็ มากินเลย
ไก่มาอุ่นแล้วเป็นไก่
ป่นกบแม่น้อยจ้าแล้วก็มีผักสด
เรียบร้อยแล้วเด้อพักกิน
นี่ก็ผักกินกับมีหน่อไม้แล้วก็หมักเดื่อ
หมักเดือ เดือหลายๆนะกบ
หมักแตง
สิกินกับอีหยังเนาะเฮ้ย
เออเมี่ยงไว้เลย
นี่ผักติ้วนี่
เมี่ยงหมักเดือกินกับป่นกับแจ่วกับลาบ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ห้านลาบเขาเอาแล้วนี่เนาะ
เอาเลยเนาะ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้อง
เออเขาจะเอาไปขายเขาก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
หมัก
หลาย